เอดีจ้าทุกคนยินดีเข้าสู่ช่อง Phat Jass Jess Channel นะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปดูก่อนตรุษจีนในมาเลเซียเขาทำอะไรกันมั่ง หลังจากวันนั้นที่พาไปชมว่าเราไปซื้อของใช้จ่าย ในห้างสรรพสินค้าแล้วนั้น เราต้องเตรียมอะไรกันมั่ง ไปรับชมกันเลยค่ะ
วันนี้จะพาไปเดินตลาดเช้าแถวบ้านกัน ไปหาขนมปังขนมขบเคี้ยวในช่วงวันปีใหม่ตรุษจีนที่จะมาถึงนี่ ดูซิว่ามีอะไรมั่ง ตรุษจีนทุกครั้งเราจะต้องซื้อขนมพวกนี้ตุนไว้ในบ้าน เพราะว่าเพื่อจะรอ พวกเพื่อนญาติมิตรมาบ้าน มาเที่ยวบ้านตอนตรุษจีน เอาไว้ขบเคี้ยวเล่นกัน คุยไปเล่นไป ทั้งหมดนี้ handmade ทั้งนั้นนะคะ
ทุกคนวันนี้ เจอกับเจสซี่อีกแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Phat Jass Jess วันนี้เจสซี่พา รถมาล้าง ก่อนตรุษจีนทุกคนเลยต้องมาล้างรถก่อนให้มัน สวยๆเงาแวบอย่างดีเลย เอาละค่ะถึงคิวเราแล้ว รถไม่ได้ล้างเป็นปีแล้ว <laughs> วันนี้ถึงจะมีเวลามาล้าง และใกล้ตรุษจีนแล้วด้วยแหละแล้วเลยมาล้างรถ ขาวโบ๊ะ ขาวโบ๊ะเลย ตอนนี้ก็ล้างรถพ่นน้ำล้างให้สะอาดฟอง service ดีมาก ทุกล้อรถก็มีการ ล้างทำความสะอาดด้วย เอาละค่ะ ตอนนี้เขาเช็ดให้แห้ง เตรียมตัวดูดฝุ่นในรถกัน ตอนนี้เขากำลังเป่า ขี้ฝุ่นอยู่ อันนั้นก็คือที่เช็ดเท้าของเรา
แล้วก็พยายามเช็ดแล้วก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็ เดี๋ยวเขาค่อยมาดูดฝุ่นน่าจะนะ เขาเริ่มดูดแล้ว คนที่ล้างอยู่เนี่ยคือเถ้าแก่นะ เถ้าแก่ร้าน ล้างรถ รออยู่นะเขาเป็นซิงกัน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เช็ดเช็ดถูๆข้างในก็เรียบร้อย กลับบ้านได้ ตรุษจีนทุกประเทศ เจสซี่เชื่อว่าทุกบ้านครัวเรือนทุกหลังเลย จะต้องมี Big Cleaning Day ก็คือทำความสะอาดบ้าน แล้วก็แปะ พวกหนังสือจีนที่เป็น สิริมงคลนี้ ผู้คนชาวจีนจะต้องแปะ กระดาษแดงพวกนี้ให้เต็มบ้านให้เป็นสีแดง เพราะว่าแดงคนจีนเราเชื่อว่าเป็นเรื่องที่สิริมงคลที่สุด จะนำพาความมั่งคั่ง ความยินดีและความเฮงเข้าบ้านค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกที่จัดงานตรุษจีนในบ้านของตัวเอง เพราะว่าทุกทีก็ต้องกลับบ้านของแม่ยายไป ตรุษจีนที่บ้านแม่ยายนะคะ แต่ครั้งนี้เพราะเนื่องจากวิกฤตโควิด ก็เลยต้องอยู่แต่ในบ้านของตัวเองห้าม เดินทางค่ะ
เอาละค่ะ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะให้เจสซี่มีกำลังใจหาคอนเทนต์ใหม่ๆ และหาเมนูใหม่ๆให้ทุกๆคนได้แชร์กันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บาย